6 วีรกรรมน่าจดจำของฟล็อกดีหรือไม่ดี อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองว่าคุณอยู่ทีมไหน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับวันนี้ผมจะเอาวีรกรรมของตัวละครตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ใช้คำว่ามีความสำคัญเนาะกับเนื้อเรื่อง ซึ่งตอนแรกเนี่ยเหมือนเป็นตัวประกอบดีๆนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนหลังคือแบบบทเด่นแบบว่าไปในทางที่ค่อนข้างจะเป็นลบสักนิดนึงตัวละครตัวนั้นก็คือฟล็อกนี่เองนะครับผมฟล็อกเนี่ยเป็นตัวละครที่มีบทบาทที่เริ่มต้นนะครับเป็นจริงเป็นจังนะมาจากตั้งแต่สมัยศึกกู้คืนวอร์มาเรียตอนนั้นนะครับแล้วก็มีบทบาทมาถึงจบ Final Season ที่เป็น part 2เลยนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าเดี๋ยวเนื้อหาในคลิปนี้นะครับมันจะมี spoil ไปถึงของ part 3ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็พิจารณาดีๆนะครับว่าอยากฟังเป็น spoil หรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าอยากรอดูในอนิเมะของ part 3ก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมวันนี้ผมคัดเป็น 6 เหตุการณ์นะครับที่เรียกว่าสำหรับผมนะน่าจดจำนะครับที่ฟ็อกเขาได้ทำไว้ว่ามันเป็นวีรกรรมอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีความหมั่นไส้เล็กๆนะครับแต่อันเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าพฤติกรรม 6 วีรกรรมที่ผมคัดมาอันเนี้ยมันมีความน่าหมั่นไส้อยู่ในตัวนะครับแต่ต้องบอกว่าฟล็อกนะครับถ้าเรามองให้ลึกอีกนิดนึงอ่ะเขาก็มีเหตุผลนะที่เขาทำ6วีรกรรมนี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยน่าให้อภัยหรอกเอาจริงๆนะ6เหตุการณ์นั้นมีอะไรบ้างก็ไปฟังคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มจากเหตุการณ์แรกเลยนะครับเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าน่าหวาดเสียวนิดนึงนะครับก็คือว่าเขาอะพาผู้บัญชาการเออร์วินมาให้หัวหน้ารีวายได้ฉีดน้ำไขสันหลังให้นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ถ้าถามว่าสมควรไหมก็สมควรนะเพราะว่าผู้บัญชาการเออร์วินถือเป็นนายทหารคนหนึ่งที่มีความสำคัญต่อหน่วยสำรวจมากๆเลยนะครับแต่ว่าการคืนชีพให้ผู้บัญชาการเออร์วินเนี่ยมันมีความหมายว่าต้องให้อาร์มินที่สละชีวิตเนาะตอนนั้นก็คือแบบต่อสู้กับแบลโทอาร์มินนี่คือแบบลมหายใจรวยรินแล้วกำลังจะตายแล้วอะไรเงี้ยตอนแรกรีวายกำลังจะฉีดน้ำไขสันหลังให้กับอาร์มินแล้วนะครับแต่ว่าฟล็อกอะพาผู้บัญชาการเออร์วินมาก่อนแล้วก็สร้างความลังเลให้กับรีวายว่าฉันจะต้องฉีดน้ำไขสันหลังให้เออร์วินเพราะว่าเออร์วินคือคนที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติได้นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะกดดันนะถ้าเอาความรู้สึกแรกที่ดูเนี่ยเราก็จะแบบกลัวแล้วว่าอาร์มินจะตายหรือเปล่าว่าตอนนั้นนะอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วก็ได้มีการเถียงกันว่าจะให้ใครฟื้นคืนชีพขึ้นมาคอนนี่แจนอย่างเงี้ยเขาก็เงียบๆเนาะไม่กล้าเถียงอะไรเยอะแต่ว่ามิคาสะกับเอเลนอย่างเงี้ยชัดเจนมากว่าอยากให้อาร์มินเป็นคนคืนชีพขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าฟล็อกฮันจิรีวายอย่างเงี้ยต้องการให้เออร์วินเป็นคนฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับซึ่งอันเนี้ยก็เถียงกันอยู่ประมาณนึงเนาะฟล็อกเองเนี่ยมันก็พล่ามเลยว่าตอนนั้นนะทุกคนก็กลัวกันมากเลยนะแล้วเออร์วินก็มีการสละชีวิตนำทัพพวกเราไปสู่ขุมนรกอะไรพวกเนี้ยก็มีการแบบเล่านู่นเล่านี่ด่าพวกเอเลนว่าอย่าคิดว่าตัวเองเจ็บปวดทรมานอยู่คนเดียวเซ่อะไรเงี้ยนะครับก็มีการเถียงกันจนรู้สึกว่าไอเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ ถ้าไม่โผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอาร์มินคงได้กลายเป็นไททันแบบสวยๆไปแล้วนะอะไรอย่างนี้ไม่ต้องมาเถียงกันไม่ต้องมาทะเลาะกันก็ถือว่าฟล็อกเป็นคนจุดชนวนอย่างหนึ่งละกันที่เขาพาผู้บัญชาการเออร์วินมานะครับแต่ตรงเนี้ยผมก็ต้องบอกว่ามันก็มีเหตุผลในตัวของมันเนาะอย่างที่บอกไปว่าฮันจิเองเนี่ยก็ยังเห็นด้วยเลยว่าต้องให้ผู้บัญชาการเออร์วินฟื้นคืนชีพขึ้นมาดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นวีรกรรมแรกนะที่น่าจดจำสำหรับตัวฟล็อกนะครับวีรกรรมที่2นะครับผมวีรกรรมนี้เป็นวีรกรรมที่เริ่มเห็นความห้าวในตัวของฟล็อกแล้วนะครับก็คือว่าเขาอะไปบุกลิเบริโอใช่ไหมก็คือบุกกับพร้อมพวกเอเลนพวกหน่วยสำรวจนี่แหละนะครับคือตอนนั้นเนี่ยก็มีการคุยกับแจนว่าเนี่ยตอนนี้ปีศาจที่ชื่อว่าเอเรนเยเกอร์กำลังจะนำชัยชนะมาให้จักรวรรดิเอลเดียอย่างพวกเรานะครับแล้วฟล็อกก็เป็นคนเหมือนกับว่าสั่งให้ลูกน้องเนี่ยหรือแบบทหารนายอื่นเนี่ยยิงถล่มพวกแบบเขตลิเบริโอที่ได้หมดเลยนะครับแจนก็มีการบอกไว้ว่าเฮ้ยเรามาที่นี่เพื่อช่วยเอเลนเพื่อมาแบบเล่นงานศัตรูอย่างเดียวไอ้พวกแบบตึกรามบ้านช่องหรือพวกผู้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยอย่าไปทำร้ายเขานะครับคราวนี้ฟล็อกก็แสดงความเลือดเย็นออกมาเลยว่านายจำไม่ได้ละแจนที่พวกมันเคยทำกับพวกเราไว้อะการเอาคืนแค่นี้มันยังแบบเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับก็มีการแบบแสดงความโหดเหี้ยมของตัวฟล็อกแล้วว่าพอเป็นศัตรูปุ๊บเนี่ยก็พร้อมที่จะถล่มเลยนะแล้วก็ให้เป็นเหตุการณ์ 2.5 นะครับเหตุการณ์ 2.5 เนี่ยใช้คำว่าตอนนั้นก็คือมีการกระทืบกาบีกับฟาโก้แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นเหตุการณ์ที่กาบีกับฟาโก้เนี่ยขึ้นไปใช่ไหมขึ้นไปบนเรือบินแล้วกาบีเนี่ยเขายิงปืนใส่ซาชาแล้วฟ็อกก็โมโหมากนะครับพาพวกทหารลุมกระทืบกาบีกับฟาโก้เลยเป็นการกระทำที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าหมั่นไส้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ากาบีมันทำก่อนแล้วฟล็อกก็ทำคืนแบบซึ่งๆหน้าอันนี้ไม่ผิดอะไรมากมายนะครับก็เหมือนกับว่าขอยกขึ้นมาให้เห็นคร่าวๆแล้วกันว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าธรรมดาธรรมดานะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์ที่3กันดีกว่านะครับผมพฤติกรรมที่น่าจดจำของฟล็อกเลยก็คือว่าเขาเป็นคนแพร่งพรายข้อมูลที่ว่าเอเลนเยเกอร์เนี่ยถูกจับขังอยู่ในคุกนะครับแล้วก็มีการก่อกบฏขึ้นตรงนี้ที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่วีรกรรมของฟล็อกคนเดียวนะครับแต่ใช้คำว่าเป็นวีรกรรมของพวกกลุ่มเยเกอร์เลยก็คือพวกฟล็อกเนี่ยเขามีการเตรียมการไว้ว่าจะให้เอเลนไปสัมผัสกับซีกให้ได้นะครับแล้วก็ระดมพลกันนะครับแล้วก็ลอบสังหารผู้บัญชาการแซกเล่นะครับก็เป็นอะไรที่ตกใจสำหรับพวกหน่วยสำรวจนะครับว่าใครที่มันทำได้ขนาดนี้สรุปก็คือเป็นฟล็อกกับกลุ่มของเขานี่แหละครับที่มีการวางแผนกันแล้วก็สังหารผู้บัญชาการแซกเล่ไปนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาให้อีกนิดนึงว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ฟล็อกเริ่มมีการก่อกบฏอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็เชื่อมไปอีกนิดนึงว่ามีการจับตัวฮันจิไปใช่ไหมแล้วก็ให้พวกทหารหน่วยสำรวจกลุ่มใหม่ที่แบบครูฝึกชาดิสเขามีการฝึกอยู่อะไรเงี้ยให้กระทืบครูฝึกชาดิสไปเลยว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นคนแก่หัวโบราณแล้วมันไม่จำเป็นต่อจักรวรรดิเอลเดียยุคใหม่ของเราหรอกนะครับผมเรียกว่าเหตุการณ์ที่3มีเส้นที่ยาวนิดนึงนะสำหรับวีรกรรมที่น่าจดจำของฟล็อกนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ผมว่าหลายคนก็หมั่นไส้ฟล็อกแหละเพราะว่าทำไมมันดูเก๋าจังเลยว่าแบบว่าหาเรื่องไปทั่วไม่กลัวใครเลยอะไรเงี้ยแล้วพอจับตัวฮันจิไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้นำทางแล้วว่าเฮ้ยรีวายแบบจับตัวซีกไว้ที่ไหนนะครับก็มีการนำทางไปซึ่งตอนนั้นนะมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าซีกกับรีวายสู้กันใช่ไหมแล้วก็ซีกแพ้ไปคือซีกโดนหอกสายฟ้าปักไว้อยู่แล้วก็ยอมสละชีวิตระเบิดตุ้มรีวายก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะครับซึ่งในจังหวะที่ฮันจิกับฟล็อกแล้วก็พวกทหารมาเนี่ยก็มาเห็นรีวายนอนแบบสภาพปางตายแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าตายหรือยังนะครับปรากฏว่าฮันจิเข้าไปจับตัวดูรู้ว่ารีวายยังไม่ตายครับแต่ทีนี้เนี่ย พวกทหารมันก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยเราเอากระสุนยัดหัวมันไปอีกรอบหนึ่งดีกว่าไหมเพื่อความชัวร์นะครับแล้วฮันจิก็บอกว่าเขาตายแล้วเขาตายแล้วนะครับฟล็อกก็บอกว่าไม่เชื่อขอจับดูชีพจรหน่อยนะครับซึ่งจังหวะเนี้ยผมมองว่าฟล็อกมันต้องการที่จะฆ่ารีวายจริงๆครับเพราะว่าก็มีการพูดนะว่าเนี่ยตัวอันตรายของเราหายไปแล้วนะครับก็คือว่ารีวายพอไม่มีรีวายปุ๊บเนี่ยคงไม่มีใครมาต่อต้านเอเลนได้อะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าด้วยบทบาทแล้วเนี่ยอาจารย์อิซายามะเองก็คงตั้งใจไว้นะว่ารีวายจะต้องไม่ครบ32เพราะว่าถ้าครบ32ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการยากที่เอเลนจะทำตามแผนได้นะครับก็ถือว่าตัวอันตรายหายไปแต่ว่าคิดดูดิว่าอย่างฟล็อกตอนศึกชิกันชิน่ามันก็ได้รับการช่วยเหลือจากรีวายเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาจังหวะนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคิดว่าจะฆ่ารีวายได้ลงคอเลยหรือแบบรีวายตายไปก็ไม่แบบไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของตัวละครที่แบบมี Impact มากๆเลยนะครับผมต่อไปจะเป็นเหตุการณ์ที่5นะครับเหตุการณ์ที่5คือหลังจากที่พระสุธากัมปนาททำงานแล้วนะครับก็คือไททันมหึมาจำนวนมหาศาลออกมาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีจังหวะที่ฟล็อกอะอยู่ตรงกำแพงพอดีแล้วก็กำแพงถล่มใช่ไหมฟล็อกเกือบตายครับผมแล้วก็มีทหารไปช่วยฟล็อกมาแล้วจังหวะตอนนั้นเป็นจังหวะที่แจนนำทัพพวกทหารเนี่ยกำจัดไททันไร้สติเนาะที่เกิดจากพวกทหารสารวัตรที่ซีกแบบคำรามให้กลายเป็นไททันคือฟล็อกรอดชีวิตจากสถานการณ์ที่กำแพงถล่มมาได้นะครับแล้วก็พอรอดมาได้เสร็จปุ๊บก็ห้าวเลยจ้าจับกุมตัวพวกทหารอาสาของมาเลให้หมดแล้วเราก็จะได้เห็นว่าฟล็อกเนี่ยมันประกาศชัดเจนเลยว่าต่อไปนี้โลกจะต้องล่มสลายลงจักรวรรดิเอลเดียจะขึ้นเป็นใหญ่ถ้าเกิดว่าใครยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อก็ขอให้มาทำงานเพื่อจักรวรรดิเอลเดียอันนี้คือเขาพูดกับทหารอาสาของมาเลนะซึ่งก็มีหลายคนครับผมที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับตรงนี้เท่าไหร่นะครับอย่างโอยังโคปองก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะไม่ค่อยอยากจะแบบทำงานให้กับไอ้พวกแบบลูกจ๊อกของจักรวรรดิเอลเดียที่มีความปรารถนาแค่แบบฆ่าล้างคนนอกเกาะให้หมดสิ้นไปเหมือนกับเอเลนอย่างเงี้ยโอยังโคปองไม่ได้เห็นด้วยนะแต่ว่าโอยังโคปองยังดีหน่อยที่ว่ามีแจนคอย backup อยู่นะครับก็เลยแบบไม่ถึงขั้นเป็นอันตรายนะจังหวะนั้นนะครับแต่ว่าฟล็อกในตอนนั้นคือเขาก็ใครไม่เชื่อฟังอะไรพวกนี้ก็ยิงปืนเก็บลูกเดียวเลยซึ่งขนาดอันเนี้ยแจนยังไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าแจนเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับการที่ฟล็อกฆ่าคนแบบไม่เลือกหน้ามาตั้งแต่สมัยที่ไปบุกลิเบอริโอแล้วไงแจนก็แบบทำอะไรไม่ได้ก็ต้องนั่งแบบซึมๆไปอะไรเงี้ยนะแล้วสุดท้ายก็มีเรื่องราวของพวกที่กลุ่มต่อต้านนะตอนนั้นเป็นคอนนี่อาร์มินอะไรพวกเนี้ยตัดสินใจจะร่วมทีมกับมาเลตอนนั้นเป็นผู้บัญชาการมากัสแล้วก็เป็นพีคเนาะไททันเกวียนอย่างเงี้ยก็คือร่วมมือกันเพื่อที่จะหยุดเอเลนนะครับแล้วก็แยกกับฟล็อกไปเลยแล้วจังหวะนั้นคือฟล็อกอ่ะเขาไปรออยู่ที่ท่าเรือแล้วนะครับก็คือจะไม่ให้แบบใครขึ้นเครื่องบินใครขึ้นเรือไปหยุดเอเลนได้เด็ดขาดก็มีการจับพวกแบบอาซุมาบิโตะเนี่ยเป็นตัวประกันไว้ด้วยตอนนั้นก็คือพวกอาร์มินกับคอนนี่เนี่ยตามมาทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าตอนนั้นเนี่ยฟล็อกก็ฆ่านายช่างของอาซุมาบิโตะไปหลายคนมากๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นวีรกรรมที่6นะครับที่เขาได้ทำเอาไว้ ฆ่าคนนึกจะฆ่าใครก็ฆ่าง่ายๆเลยขนาดคุณคิโยมิใช่ไหมของอาซุมาบิโตะยังเกือบที่จะโดนเก็บเลยนะตอนนั้นนะดีว่ามิคาสะเนี่ยเข้ามาช่วยทันนะครับแล้วอันนี้มันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ฟล็อกเนี่ยเขาได้แสดงความเป็นผู้นำขั้นสุดของเขาเลยเพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยบัญญัติตัวเองเรียบร้อยแล้วว่าเป็นรองหัวหน้าของกลุ่มเยเกอริสนะครับก็คือเป็นรองจากเอเลนรับคำสั่งจากเอเลนมาโดยตรงมีการคุยกันแล้วว่าคนบนโลกทั้งหมดนี้จะต้องไม่เหลือแม้แต่คนเดียวอะไรเงี้ยใช่ไหมพอเห็นว่าพวกอาร์มินพวกคอนนี่มิคาสะต้องการที่จะหักหลังพวกจักรวรรดิเอลเดียปุ๊บเนี่ยฟล็อกก็เป็นคนสั่งให้ทหารทุกนายเก็บไอ้พวกคนทรยศไอ้พวกขายชาตินี้ให้หมดเลยนะครับตรงนี้ผมต้องบอกว่าแม้ว่าจะดูน่าหมั่นไส้นิดนึงนะแต่ว่ามันก็มีความน่าเกรงขามอยู่ในตัวนะเพราะว่าฟล็อกเองเนี่ยเขาก็มีความเป็นผู้นำนะครับแล้วก็ออกคำสั่งได้เด็ดเดี่ยวมากเลยว่าถ้าเกิดว่าจักรวรรดิเอลเดียจะอยู่ได้เนี่ยต้องให้เอเลนกำจัดคนบนโลกให้หมดไปเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ปุ๊บเนี่ยจักรวรรดิเอลเดียจะต้องเป็นจักรวรรดิที่ล่มสลายซะเองนะครับก็มีการปลุกระดมพวกทหารอย่างเงี้ยให้โจมตีพวกอาร์มินมิคาสะให้หมดเกลี้ยงเลยนะครับชินโซซาซาเกโยเลยตอนนั้น <laughs> คือแบบตรงนี้ผมมองแหละว่ามันอาจจะดูแบบน่าหมั่นไส้น่าโมโหนิดนึงว่าฟล็อกมันอะไรขนาดนี้นะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่มีความเติบโตมากๆเลยและในจังหวะสุดท้ายที่เขาพยายามที่จะเจาะท้องเรือใช่ไหมก็โดนกาบิยิงร่วงทะเลไปซะก่อนนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็น6วีรกรรมนะครับที่อยู่ใน Final Season ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังแต่ว่าขอแถมให้เป็นวีรกรรมที่7นะครับถ้าเกิดว่าใครดูมาถึงตรงนี้ผมให้โอกาสท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมจะฟังสปอยฟังต่อนะครับแต่ถ้าแบบว่าอิ่มแล้วกับการดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอนิเมะทั้งหมดเมื่อกี้แล้วเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับผมเหตุการณ์ที่7นะครับที่ขอแถมให้คือตอนที่ฟล็อกโดนกาบิยิงร่วงทะเลไปแล้วฟล็อกไม่ตายครับผมฟล็อกเนี่ยเขาเกาะเรือไปจนขึ้นฝั่งเลยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยพวกแบบนายช่างของอาซุมาปิโตะเนาะพวกช่างกลอะไรพวกเนี้ยเขาก็มีการเตรียมเครื่องบินให้นะครับพอจังหวะที่เตรียมเครื่องบินเสร็จปุ๊บเนี่ยฟล็อกมันโผล่ขึ้นมาแล้วมันก็เอาปืนเนี่ยยิงไปที่ถังน้ำมันของเครื่องบินมันก็เลยทำให้เครื่องบินบินไม่ได้ครับพอทำให้เครื่องบินบินไม่ได้เสร็จปุ๊บทุกคนก็ต้องมามีการซ่อมเครื่องบินให้เสร็จเรียบร้อยแต่จังหวะนั้นน่ะมันค่อยๆทำไม่ได้เพราะว่าพวกแบบพสุธากัมปนาไททันมหึมาเนี่ยมันเดินมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่รีบทำทุกคนจะโดนเหยียบแบนซะก่อนนะครับซึ่งจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ฟล็อกอะโดนมิคาสะยิงตะขอของอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติใส่ตรงคอพอดีนะครับแล้วฟล็อกก็จบชีวิตลงณตรงนี้เลยซึ่งต้องบอกเลยว่าการที่ฟล็อกเขายิงเครื่องบินทำให้เครื่องบินไม่สามารถบินออกได้ทันทีปุ๊บเนี่ยมันต้องทำให้ฮันจิเนี่ยต้องสละชีวิตเพื่อถ่วงเวลาพวกไททันเอาไว้นะครับเพื่อให้ทุกคนแบบซ่อมเครื่องบินให้เสร็จก่อนแล้วก็บินไปวีรกรรมที่7นี้ก็น่าจดจำเหมือนกันนะครับใช้คำว่าถ้าฟล็อกไม่โผล่มาฮันจิก็ไม่ต้องตายครับใช้คำนี้แบบได้เลยนะอันนี้ก็เป็น6เหตุการณ์บวก1นะครับว่าฟล็อกเนี่ยเขาทำวีรกรรมอะไรมาบ้างสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นวีรกรรมที่น่าจดจำก็ให้มองอีกมุมหนึ่งว่าเขาก็มีเหตุผลของเขาแต่ว่ายอมรับจริงๆว่าในเชิงของบทบาทแล้วเนี่ยน่าหมั่นไส้จริงนะครับสำหรับตัวฟล็อกนะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ6เหตุการณ์ที่ผมได้เล่าไปนะครับหรือท่านผู้ชมคิดว่าไอ้ฟล็อกเนี่ยมันมีมุมอื่นวีรกรรมอื่นเหตุการณ์อื่นที่แบบว่าน่าหมั่นไส้เหมือนกันน่าจดจำเหมือนกันเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ